เอ็ม จี Sales ประเทศไทยได้นำสื่อมวลชนไทยไปสัมผัส เอ็ม จี อี แซด เอส ที่ประเทศจีน หรือในเมืองไทยเรียกว่า เอ็ม จี อี วี รถ เอส ยู วี ไฟฟ้าคันแรก รุ่นแรกของค่าย เอ็ม จี ที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ เป็นรถใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากประเทศจีนทั้งคัน มีรูปร่างทันสมัยตามสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้า ด้านหน้ามีโลโก้ เอ็ม จี กดเปิดจะเห็นที่ซ่อนของปลั๊กชาร์จ ทั้งแบบชาร์จไฟบ้านปกติ และแบบชาร์จเร็วหรือ Quick Charge ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นถูกจัดวางให้สามารถใช้งานได้ง่าย มีแป้นเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยหรือ Paddle Shift จอขนาดใหญ่แสดงผลมองเห็นชัดเจน ปุ่มเกียร์ขนาดใหญ่แบบหมุน ห้องโดยสารขนาด เจ็ด ที่นั่ง กว้างขวางและนั่งสบาย ด้านขุมพลังเป็นแผงเซลล์แบตเตอรี่ สี่สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์ ปูใต้ท้องรถให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ให้แรงบิดที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตร ภายในเวลาเพียง สามจุดหนึ่ง วินาที หรือชาร์จไฟหนึ่งครั้ง สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ สามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร อย่างไรก็ตามเมื่อลงสนามทดสอบเฉพาะกิจ เช่น ทดสอบอัตราเร่งในทางตรง ต้องยอมรับว่ากดคันเร่งความเร็วก็มาเต็มความแรง พุ่งขึ้นมาแบบทันใจ เมื่อเข้าสู่สถานีที่สอง ได้ทดสอบขับแบบสลาลม พบว่าฟีลลิ่งการเข้าโค้ง และการควบคุมพวงมาลัยแม่นยำ เรียกว่า เอ็ม จี อี วี คันนี้ทำได้อย่างสบายๆด้านสถานีสุดท้ายเป็นการแสดงให้เห็นว่ารถไฟฟ้าคันนี้ลุยน้ำได้จริง โดยเจ้าหน้าที่ได้ขับลงน้ำความลึกระดับ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตร และแช่อยู่ในน้ำระยะเวลาหนึ่งก่อนขับขึ้นมา รถสามารถไปต่อได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะซึมเข้าไปถึงแบตเตอรี่ หรือทำให้เครื่องยนต์ดับแต่อย่างใดค่ะสำหรับรถ เอ็ม จี อี วี มีเพียงแค่สี Copenhagen Blue เพียงสีเดียว และมีรุ่นเดียวเท่านั้นที่นำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย คาดราคาไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท